ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรครับ วันนี้มาพร้อมกับมีดสปริงนะครับ ยี่ห้อก็ เป็นยี่ห้อ Benchmade นะครับ Benchmade ที่เป็นรูปผีเสื้อนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นมีดสปริงนะกึ่งออโต้นะครับ ก็แบบนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ลองตัดกระดาษกันก่อนเลย ว่ามันคมประมาณไหนนะครับ มีดมันออกแบบมาไว้ทิ่มแทงนะครับ มีร่อง ตรงกลางด้วยนะครับ คมสองด้านเลยนะครับผม ออกแบบไว้แทงนะครับ พกก็มีคลิปด้านหลังมาให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับ ก็จะเป็นรุ่น 3300 รุ่น C07 นะครับ ก็ใบเนี่ยมีเคลือบสีดำมานะครับผม มีโลโก้นะครับ สำเนาจีนนะครับ Copy China นะครับผม ต้องบอกภาษาอังกฤษไปนิดนึง เดี๋ยวมีฝรั่งทักมานะครับ ตามเขานะครับ ใบเป็น 440 นะครับ ความแข็งอยู่ที่ 56 HRC นะครับ มีคลิปให้ มีคลิปหนีบกระเป๋านะครับ แล้วก็ท้ายมีหมุดเหล็กให้แหลมๆนะครับ เอาไว้ต่อกระแทกได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอนิดนึงนะครับ ดูด้ามให้นิดนึง ด้ามเป็น เรซินพลาสติกนะครับ ก็เขียนไว้อย่างนี้นะครับเรซินพลาสติก นะครับ น้ำหนักเบานะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่พลาสติกกองแกงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ โอ้โห รุ่น C07 นะครับผม ก็สนใจทักมาได้นะครับ ผมลงไว้ใน Shopee แล้วก็เดี๋ยวจะลงไว้ใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผม คมสองด้านนะครับ ซอง มีซองมาให้นะครับ อันนี้มีดก็จะใส่ถุงพลาสติกมาให้ใส่ๆมาให้นะครับ ส่วนซองก็จะมีเป็นซองไนล่อนนะครับ คาดกระเป๋าได้นะครับ ซองไนล่อน ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก ก็แถมมาให้ด้วย ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ